ครับก็โปรเจกต์นี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคน และก็ฮีโร่หัวหน้าครอบครัวทุกท่านผ่านบทเพลงศรัทธาเวอร์ชัน The Hero นี้นะครับผมสามารถติดตามมิวสิกวิดีโอเต็มได้ทาง Facebook สมหวังเงินสั่งได้ แล้วก็ YouTube Channel สมหวังเงินสั่งได้นะครับ และทางสมหวังก็มีแคมเปญดีๆนะครับ ชื่อแคมเปญว่าพักก่อนผ่อนทีหลังก็คือให้วงเงินกู้ไปใช้ก่อนนะครับ 60 วันหรือ 2 เดือนนั่นเองนะครับผมแล้วค่อยผ่อนทีหลังนะครับผมสามารถติดต่อได้ที่ 02-123-4000 หรือสามารถ add ไลน์ได้ทางสมหวังเงินสั่งได้นะครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมดีๆอีก กิจกรรมตลาดนัดสมหวังนะครับผมเป็นตลาดที่เปิด ทางเพจ Facebook นะครับชื่อ เฟซ ตลาดนัดสมหวังนี่แหละครับผมก็เป็นตลาดที่ให้คนที่กำลังประสบวิกฤตไม่สามารถออกไปค้าขายได้ก็มาค้าขายตลาดนี้ ซึ่งเปิดอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนนี้แหละครับผมแล้วก็ การขายก็ดีมากทุกคนเข้ามาแบบร่วมสนุกร่วมคุยกันเพราะผมเนี่ยก็เข้าไปร่วมไลฟ์สด พูดคุยขายของช่วยคนที่เข้ามาขายได้ คุณจะขายอะไรก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินของใช้ rare item หรือกระทั่งฝากร้านอย่างมีคนเคยมาฝาก car care อย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับผมสามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook สมหวังตลาดนัดสมหวังนะครับผมมาร่วมสนุกกันครับ
ครั้งนี้ได้ร้องเพลงด้วยทำให้แบบคิดถึงแบบการร้องเพลงที่ผ่านมาของเราไหมคะ
คือจริงๆผมชอบร้องเพลงอยู่แล้ว แล้วก็ คือส่วนตัวชอบร้องเพลงร้องอยู่บ้านอะไรสนุกสนานอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับเพลงเกี่ยวกับดนตรีอะไรอย่างเงี้ยทำเล่นที่บ้านชอบอยู่แล้ว แล้วพอได้มาร้องเพลงปั๊บเป็นเพลงศรัทธา ซึ่งเฮ้ย น่าสนใจชอบมากเพราะส่วนตัวเป็นคนชอบร้องร็อกแบบชอบที่สุดก็คือร้องร็อกอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเพลงอย่างนี้พอมาถึงเรากะจะร้องเอาสนุก พอมาถึงได้ร้องปั๊บเฮ้ยมันมีความรู้สึกต่างๆ ในเพลงเยอะมาก เราได้เห็นแบบ ความรู้สึกตอนนั้นผมเห็นแบบ พี่ป้านะอาประชาชนชาวไทยยืนอยู่ข้างหน้าแล้วเราแบบร้องเพลงให้กำลังใจเขาอะไรเงี้ยแล้วแบบ <laughs> น้ำตาจะไหลอ่ะแล้วเราต้องฮึบไว้เพราะว่าตามคอนเซ็ปต์มันไม่ได้น้ำตาไหลอะไรเงี้ยมันน้ำตาจะไหลอ่ะมันเหมือนถ่ายละครเลยที่แบบว่าพออารมณ์มาแล้วน้ำตาจะไหลแบบโอ๊ยกั้นกั้นนะกั้นนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อยากให้ทุกคนดูมิวสิกวิดีโอจริงๆว่ามันเป็นความรู้สึกจริงๆที่อยากส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยที่กำลังประสบวิกฤตโควิด -19 นี้อยู่ อยากให้สู้ไปด้วยกัน อยากให้ เพลงนี้ ส่งอารมณ์ไปถึงทุกคนอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนแบบลุกขึ้นสู้ครับ
ค่ะเพราะว่าทำได้ดีมากอะไรเงี้ยอยากจะมีผลงานเพลงหรือมีซิงเกิลเลยไหมคะเป็นของตัวเอง
คือไม่กล้าพูดอ่ะเพราะว่าตัวเองจริงๆก็อยากทำแต่ว่ากลัวว่าพอถึงจุดหนึ่งแล้วมันไม่ได้ทำอ่ะครับแต่ก็มาได้เกินครึ่งทางแล้วที่คิดว่าจะทำไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยาก
เออ
มีโอกาสอยู่ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าอยากทำหรือไม่อยากทำปัญหามันอยู่ที่ว่าช่วงนี้ผมก็ ทำงานเกี่ยวกับละครหรือว่าอะไรต่างๆ ซึ่งพอมันเป็นหยุดช่วงพักโควิด -19 อะไรเงี้ยที่แบบวิกฤตนี้ที่วันหยุดอย่างเงี้ยผมก็ต้องเรียนเพื่อเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับอาชีพหลักของเราอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ต้องทำหน้าที่หลักของเราให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย มันก็ไม่ต่อเนื่องในทางด้านนี้ก็เลยตอนนี้ก็ทำเล่นๆไปเรื่อยๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ถ้ามัน มีโอกาสจริงๆแบบว่ามีเวลาว่างวันไหนแบบว่างสองสามแบบว่างนานๆอะไรเงี้ยก็อยากจะทำอะครับอยากจะทำไหม เอออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะไอ
ต้อง
อย่างที่กลับมาเรียนเมื่อกี้ที่พูดว่ามาเรียนคือเรียนการแสดงหรือเรียนอะไรยังไงคะ
อ๋อใช่ครับก็เรียนการแสดงนะครับเตรียมความพร้อมเพราะว่านักแสดงอะเนาะถ้าสมมติมันไม่ได้ถ่ายนานอย่างเงี้ย พอกลับไปทำงานมันอาจจะเป็นปัญหาของกองถ่ายอะไรเงี้ยเราก็ต้องเรียนอะไรเงี้ยใช่ครับ ก็อะไรประมาณนั้นครับ <laughs> ครับผม
ไอเรื่องร้องเพลงมีปรึกษาไหมแกรนอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้ปรึกษาไม่ได้ปรึกษาเขาเลยครับเขาว่าเขาอาจจะชอบให้ผมร้องคือผมเนี่ยจะแบบ
เออ
มีหลายสไตล์ในการร้องเพลงอะไรเงี้ยเขาจะชอบอีกหนึ่งสไตล์ของผม แต่ในสไตล์นั้นผมคิดว่าอาจจะเป็นโปรเจกต์เล็กๆอะไรเงี้ย
สไตล์ไหนอะสไตล์ไหนที่เขาชอบ
สไตล์แบบร้องแบบเพราะๆหวานๆป๊อปทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆกับผมชอบอีกอย่างหนึ่งที่แบบว่าค่อนข้างที่แบบว่าไม่ตลาดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เรียกว่าเขาชอบอีกแบบหนึ่ง
ใช่
ร้อง
แต่บอกไว้ก่อนว่าผมไม่ใช่คนที่แบบ เก่งขนาดนั้นนะครับแค่แบบว่าชอบเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากทำอะไรเวลาว่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ร้องเพลงให้เขาฟังบ่อยไหมถ้าของจริง
ก็แบบไม่ได้เป็นอารมณ์แบบว่าร้องจีบหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือร้องกวนนะครับแบบประมาณว่าเขากำลังทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยเราก็จะ FaceTime ไปเฮ้ยฟังเราร้องเพลงก่อนฟังเราร้องเพลงก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่รู้จะร้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ร้องเขาฟังเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้แบบว่าจีบหวานอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่
จะมี featuring กันไหมคะแบบว่า
อืม
ร้องเพลงนะ
ไม่แน่นะ
เออ
ไม่แน่นะครับเพราะว่าเคยคุยกันไว้ว่าแบบมีเพลงหนึ่งแบบอยากร้องมากอะไรเงี้ยแต่ก็ผมแต่ส่วนเป็นส่วนตัวผมที่คิดคนเดียวว่าคิดภาพนั้นคนเดียวอะไรเงี้ยเขาก็ไม่รู้ว่าเขาคิดด้วยหรือตามหรือเปล่าอะไร
เอาเหรอ
ใช่ใช่ใช่เพราะผมคิดไว้
แล้วไม่ได้มาคุยกันเหรอหรือยังไง
ไม่เคยคุยกันครับเพราะว่าผมก็ อย่างที่บอกแหละครับหน้าที่หลักผมแบบคอยที่จะแบบ
เล่นละคร
ใช่ละครเนี่ยผมต้องทำตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อนต้องมันไม่ได้ดีที่สุดมันดีมันต้องมันเป็นสิ่งที่แบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับไอ้กับละครอะไรอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ character ทุกอย่างมันหยุดไม่ได้จริงๆอะครับมัน
เดี๋ยวถ้าว่าพร้อมหรือจังหวะตรงกันหรืออะไรก็อาจจะมีใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับจังหวะตรงกันอะไรอาจจะมีใช่
เพราะเขาก็เต้นเก่งอยู่เนาะเขาเต้น
หรือว่าเราจะร้องและแกนเต้น
เออ
ไม่เพราะว่าผมคิดว่าถ้าจะทำอะไรออกมา
ประกอบเพลง
ผลงานนั้นต้องดีที่สุดหมายถึงแบบ ต้องดีที่สุดอย่างล่าสุดเนี่ยผมทำคลิป cover กีตาร์ไปได้ดูไหมครับอะไรเงี้ยก็ต้องแบบทุกอย่างก็ต้องแน่นที่สุดต้องดีที่สุด คือผมไม่อยากทำแบบว่า ถ้าเราเล่นๆก็จะแบบอาจจะลง IG ร้องเพลงเล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยถ่ายวิวอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้น ใช่แต่ถ้าทำแบบจริงจัง cover เพลงกีตาร์อะไรเงี้ยผมก็จะแบบ ให้ที่สุด ไม่แบบว่า ไม่ให้ธรรมดาครับ
เห็นล่าสุดเขาอวดหุ่นแซ่บแบบชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนมาเอ๊ะเด่นคุณว่ายังไงบ้าง
เขาส่งให้เราดูไหม
เออ
ไม่ได้ส่งครับผมเห็นในจีสวยดีครับ
เออเป็นไง
สวยดีสวยดี
ไม่แบบเอ้ยโป๊ไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ถามว่าโป๊ไหมก็แล้วแต่มุมมองคนผมว่า
มุมมองเราอะ
เรา
มุมมองผมใช่ไหมฮะผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าสวยมันเป็นความสวยงามในสิ่งที่เขาแบบเขาชอบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราชอบไหมเราชอบไหม
ไม่ห่วง เราชอบไหม ความสวยใครก็ต้องชอบสิครับพี่
ไม่ถามว่าเรารูปที่เขาลงเราชอบไหม
ก็ต้องชอบสิครับ อะไร ไม่มีครับไม่มีครับเพราะว่า แกนเนี่ยเป็นคนที่รู้ limit ทุกอย่างเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากตัดสินใจได้ดีมีความระวังมากกว่าผมอีกด้วยซ้ำแล้วผมเนี่ยน่าจะไปห้ามเขา <laughs> ใช่ไหมเขาระวังตัวมากกว่าผมซะอีก
แสดงว่าคือ
หรือว่าเขาเอาคืนเราเพราะเราช่วงก่อนหน้านี้เราถอด
เพราะเราก็ชอบโชว์
ไม่แกนไม่ใช่คนเอาคืน เขาไม่ใช่คนแบบนั้นเขาแค่แบบเขาแค่
เกทับ
ไม่ก็คือสไตล์ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงก็ต้องมีความสวยความงามอะไรอย่างงี้
แล้วเวลามีคนอื่นมามองมาแซวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออเราไม่แบบ
ห่วงปะ
ทุกคนว้าวหมดเลยนะของแกนนะ
ห่วงไหม ทุกคนว้าวนะ
ก็ว้าวก็ว้าวก็คือแบบประมาณว่าก็คืออาจจะผมมองว่ามันเป็นความสำเร็จของเขาที่เขาทำให้คนอื่นว้าวได้อะไรอย่างเงี้ยก็ดีก็ดีไปใช่
หลายคนเลยอยากเห็นรูปคู่ว่าเออเราถอดบนเขาก็ถูกมากจะมีไหม
เขาก็ทูพีซ
จะมีโอกาสไหม
แฟชั่นเซ็กซี่อะ
ถอด แบบอย่างนั้นเลยฮะ
ไปเที่ยวทะเลด้วยกัน
คือผมอาจจะเป็นอารมณ์แบบว่าเด็กขี้อวดอะอยากโชว์ว่าเออเราเล่นมาแล้วมันมีกล้ามอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยของเขาก็จะเป็นแนวแบบเซ็กซี่อะไรเงี้ยแต่ คือจุดเป้าหมายของเรามันแตกต่างกันแต่ก็อาจจะมีโอกาสได้ถ่ายร่วมกันก็ไม่แน่เหมือนกันอาจจะแบบว่าบังเอิญมีเวลาว่างได้ไปเที่ยวอะไรเงี้ย เที่ยวทะเลอะไรเงี้ยก็อาจจะมีบ้างนะ ใช่ใช่
อย่างช่วงที่ผ่านมามีเวลาด้วยกันบ่อยไหมเยอะไหม
โอ้ยิ่งช่วงนี้ยิ่งอกใจกันน้อยกว่าตอนเมื่อก่อนอีกเพราะว่า เราไม่อยากออกไปข้างนอกด้วยกันและคนเห็นว่าแบบช่วงวิกฤตโควิด -19 และยังแบบ ไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับเออ ใช่ก็ต้องแบบก็ต้องเป็นตัวอย่างเนาะให้คนเห็นว่าเออกักตัวดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ใช่
ก็หลังจากนี้อาจจะมีถ้ามีทริปมีอะไรก็อาจจะได้ไปด้วยกันนะเนาะ
ผลล็อกแล้ว
ใช่
เออ
ปลดล็อกแล้วเข้าใจเข้าใจครับแต่ก็ยังแบบค่อนข้างที่จะ มีความน่ากลัวอยู่นิดนึงใช่ยังมีความเสี่ยงอยู่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตั้งแต่คบกันมาลงตัวขึ้นไหมเด่น
ก็ มันก็จะเหมือนอะไรอย่างนี้ทั่วไปอะครับมันก็เหมือนทั่วไปมีดีมีไม่ดีมีดีมีไม่ดีเป็นธรรมชาติครับไม่ได้แบบว่าดีอย่างเดียวเลยหรือว่าแย่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อัปเดตซีรีส์นิดนึงค่ะเห็นว่าโดนเลื่อนไปปีหน้าเลยของฟิลิปปินส์ใช่ไหมคะ
อืม อ่าอะไรอย่างนั้นครับเพราะว่าตอนนี้ทางช่องของฟิลิปปินส์เขาก็ เท่าที่ได้ยินมานะครับผมก็ไม่แน่ใจก็ต้องพักงานไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ การที่จะต้องเดินทางไปต่างประเทศมันก็ลำบากมากๆในการที่จะต้องกลับมาแล้วก็ต้องกักตัวก็ต้องนั่นนี่ทั้งของเขาก็ต้องลำบาก
ค่ะ ค่ะ
ของเราก็ต้องลำบากผมว่าการทำงานระหว่างประเทศตอนนี้เป็นอะไรที่ลำบากไม่จำเป็นต้องเป็นซีรีส์หรอกแต่มันถ่ายไม่ได้จริงๆครับ
ตอนนี้มันเหลืออีกเยอะไหมคะ
ยังไม่ได้ถ่ายเลยครับ
อ๋อ
ยังไม่ถ่ายสักซีนเลยครับเพราะว่าตอนแรกอาจจะถ่ายแล้วก่อนที่จะเกิดวิกฤตนี้กำลังจะได้ถ่ายที่ภูเก็ต
ค่ะ
ไปถ่ายเขาก็เดินทางมา คือไม่ใช่ก่อนวันถ่ายอ่ะกำลังจะไปถ่ายเลยผมมีซีนประมาณบ่ายแต่พอถึงบ่ายปั๊บเขาบอกว่า
อ่า
เขาก็เดินมาหน้าเศร้าแล้วก็บอกว่า
ไม่ได้แล้วเนี่ยแล้วเราอะเสียดายไหมตัวเรา
ก็ไม่ได้ คือถามว่าเสียดายไหม ก็ดีนะครับดีกว่าถ่ายไปแล้วแล้วหยุดและมีการเปลี่ยนแผนใหม่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องถ่ายใหม่ดีแล้วที่ยังไม่ได้ถ่ายอย่างน้อยถือว่าไปพักร้อนที่ภูเก็ต พักร้อนคือร้อนกว่าเดิมภูเก็ตร้อนกว่า
แต่โปรเจกต์ซีรีส์นี้ก็ยังคงมีอยู่ใช่ไหม
โปรเจกต์ซีรีส์นี้ยังมีอยู่ยังคงมีอยู่แต่อาจจะต้องเป็นการเลื่อนถ่ายทำไป
ชื่อเรื่องชื่ออะไร
ชื่อเรื่องว่าบูราโดครับผมเป็นนักมวย
อ่า
ใช่ที่ฟิตหุ่นนี่แหละเพราะว่าจริงๆเริ่มต้นจากการที่จะต้องมาถ่ายเรื่องนี้และแบบว่า นักมวยมันอาจจะต้องแบบ ลีนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ไม่ใช่ประคองเลยเหรอครับลีนเลยอันนี้คือการกดน้ำหนัก
ไม่แบบตอนนี้ระหว่างที่ยังไม่ได้ถ่ายก็ต้องฟิตไปเรื่อย
ใช่ก็ต้องประคองไว้ถูกต้องถูกต้องครับก็ช่วงนั้นจะเป็นช่วงลีนกดน้ำหนักตัวเองลง
ๆอ่า
พอกดปั๊บ ร่างกายมันหิวก็กินตอนนี้แบบขึ้นมาแบบขึ้นหนักหนักกว่าตอนที่ยังไม่ได้ลีนอีก
ซึ่งเรื่องนี้คือเล่นกับนักแสดงฟิลิปปินส์หมดเลย
ใช่ครับเล่นกับนักแสดงฟิลิปปินส์หมดเลยแล้วแต่ละคน รู้สึกว่าจะเป็นค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงในฟิลิปปินส์มากเราก็เลยรู้สึกแบบว่า รู้สึกแบบตัวเองแบบตัวเล็กทันทีเลยเวลาเราไปทำงานกับเขาอะไรเงี้ย นางเอก ชื่อนาดีนครับเขาบอกว่าแบบอะไรนะนาใช่นาดีนเขาบอกว่าเป็นแบบคนที่แบบมีชื่อเสียงโด่งดังมากอะไรเงี้ยเราก็แบบตัวเล็กเลยเวลาอยู่กอง
เดี๋ยวว่าก็รอติดตามกันเนาะ
ครับ
ปีหน้าเนาะน่าจะเป็นปีหน้าได้ถ่าย
ใช่ครับน่าจะเป็นปีหน้าได้ถ่าย